ดูดวงชาวราศีเมถุนครับดูดวงในปี 2569 ครับผมครับคนผีอย่ามาตามเลยครับเลิกตามเถอะคนผี ครับผมโชคชะตาคนก็คือคนผีก็คือผีครับคนที่เข้ามาอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตาตามล้างตามผลาญตามไม่เลิก ครับผมเข้ามาในดวงชะตา ผีก็คือใครบางคนส่งมาสาปแช่งอิจฉาให้ร้ายกลั่นแกล้งในโชคชะตา แต่พูดถึงคนผีปุ๊บหมอซันก็ต้อง นะครับผมเอาตะกรุดขึ้นมาก่อน ตะกรุดมหาหลุดนะครับผมนะครับหลวงพ่อจงท่านแจกในสมัยอินโดจีน ครับในปี 2484 นะครับสมัยสงครามอินโดจีนนะเขาเรียกว่าตะกรุด แจกทหารนะครับทหารผีนะครับฝรั่งกลัวมากนะครับทหารไทยเก่งมากยิงไม่เข้า วิ่งแบบเหมือนผีเลยฟันแหลกหมอซันก็จินตนาการภาพนะไม่เคยเห็นภาพจริง อ่านแล้วจินตนาการภาพเลยโอ้ทหารไทยบุกนะฟัน ทหารฝรั่งถือปืนนะเราฟันชั่วชั่ว มุดลมใต้ดินครับคาถาเวทมนต์กระทืบพื้นจิกเอานิ้วจิกที่พื้น ข้าพเจ้าขอบารมีพระแม่ธรณีจิกที่พื้นพุทธสังมิพุทธสังมิพุทธสังมิหมอสันจินตนาการภาพนะคงเป็นอย่างนั้นเพราะว่าคนไทยเราจอมขมังเวทเนี่ยเราเก่งนะเรื่องคาถาเวทมนต์จิกเท้าพุทธสังมิพุทธสังมิพุทธสังมิขอพระพุทธองค์เมตตาขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเพราะว่าเราจะปกปักคุ้มครองรักษาสิ่งดีงามของคนไทยเรา นะครับผมก็นี่หลวงพ่อจงท่านแจกนะครับผม ตะกรุดนะครับ16 ดอกนะอันนี้16 ดอกนะครับ16 ดอกก็ว่าดอกสุดท้ายเนี่ยให้มาอยู่ข้างหน้าเวลาจะลบ แล้วเวลาจะหนีให้มาอยู่ด้านหลังแล้ววิ่งหนี นะครับผมท่านใดสนใจ 8,500 บาท นะครับของแท้นะครับรับประกันตลอดชีพ นะครับตลอดชีพของแท้นะรับประกันได้เอามาจากเซียนใหญ่ เซียนใหญ่เอามาให้ ครับเซียนใหญ่บอกหมอซันเอาไหมเอามา เอามาเยอะเต็มไปหมดแล้วเนี่ย หรือนี่ตะกรุดมหาสะท้อนสะท้อนกลับกันแก้คุณไสยมนต์ดำนะครับผมธรรมดาที่ไหน นะครับผมของหลวงพ่อจงนะครับผมหลวงพ่อจงนะครับใครเกิดทันบ้างเกิดไม่ทันนะใครเกิดทันนี่แปลกแล้ว เกิดทันก็ต้องอายุเป็นร้อยแล้ว ต้อง80 90แล้ว เกิดไม่ทันนะ ครับผมเราเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานนะเราก็ได้ยินต่อกันมา แล้วผมดวงชะตาเป็นยังไงคนก็คือคนผีก็ผี แล้วผมดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินออกเดินทางได้ค้นพบได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็นสิ่งที่จะนำพาซึ่งความประสบเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาก็เข้ามาสิครับ ผมกลัวคุณหรือเปล่าล่ะ ครับเลือดคนไทยมันอยู่ในตัวหมอซันนะบอกไว้ก่อน นะผมเราไทยแท้นะเกิดมาปุ๊บหมอซันก็งัดกับจุกแล้วอะ ครับงัดกับเด็กจุกอะ โอ้ยกระดูกโคตรแข็งเลยครับเด็กจุกอะ ครับเด็กไทยจะมีความแข็งเราเป็นลูกอาม่าลูกอาซิมอย่างเงี้ย แล้วแบบอ่อนแอ <laughs> ผอมแห้งแรงน้อย สู้มันไม่ได้ไม่ยอม <laughs> อยู่กับคนไทยเรื่อยๆมันฮึกเหิมไม่เคยกลัวใคร จริงๆนะคนไทยไม่เคยกลัวใคร ยุค 90 จะรู้กันยุค 80 นะรู้กัน นะครับรู้กันครับผม นะครับผมว่าใจไทยมันเป็นยังไง ครับผมเดินเข้าไปสมัยก่อน นะครับจะมีคนนอน พี่เขาติดยา นอนสมัยก่อนจะเจอเยอะมากยุค 80 ยุค 80 นานมากผมเจออีกแล้วเดินไปแม่เราก็เตือน บอกเนี่ยอย่าเดินไปตรงนี้นะเดี๋ยวก็จับไปขายนะ แล้วกลัวที่ไหนเด็กไทยอะ วิ่งทั้งตลาด ไปแกล้งเขาโดยซ้ำเอาไม้ไปแทงเขา ครับผมนะครับพวกนี้นะครับสมัยยุคนั้นโอ้โหเยอะมากครับผมแต่เด็กไทยมันมีความแข็งแกร่งอยู่ในตัว นะครับผม นะครับตอนตั้งแต่เช้ายันเย็นไม่ได้กินข้าวเลย นะครับขอวันนี้ขอคุยโม้หน่อย นะคุยโม้บ้าง นะครับคุยโม้ตั้งแต่เช้ายันเย็นค่อยมากินข้าวตอนเย็นนะครับกลับมาค่อยกิน นะครับเด็กเพื่อนบอกไม่ต้องกินกินทำไมล่ะ นะผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาขอดูดวงต่อ ในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงของท่านนะ ครับผมเราก็ต้องดูแบบตำแหน่งดวงชะตาแบบคนไทยนะ จะไปดูของต่างชาติไม่ได้ต่างชาติหมอซันก็ดูอีกแบบนะหมอซันดูให้แขกนะหมอซันก็ดูอีกแบบหนึ่ง นะครับแต่ดูให้คนไทยหมอซันจะพูดถึงเรื่องพวกนี้ เรื่องอำนาจเรื่องบารมีเรื่องวาสนาเรื่องความฮึกเหิม ความที่เราไม่กลัวใครความที่เรามีอำนาจบุญบารมีวาสนาเขาเรียกว่ามีเทวดานางฟ้าแม่ซื้อ คอยปกปักคุ้มครองรักษาตัวเรา นะครับผมและความเชื่อของเราเรื่องตะกรุดเรื่องของเครื่องรางของขลังของครูบาอาจารย์ นะครับผมแต่ถ้าคุยกับฝรั่งไม่คุย ครับไม่คุยกับเรื่องพวกนี้คุยกับแขกอะโดยมากแขกมาดูดวงอะ หมอซันจะไม่คุยเรื่องพวกนี้เพราะว่าเขาไม่เชื่อ เขาไม่เชื่อเขาจะแกล้งบอกว่าเชื่ออาจารย์ I know I know เชื่อแต่ในใจเรารู้อะ มันไม่เชื่อหรอก มันไม่เชื่อมันพูดว่าเชื่ออย่างนั้นนะครับตำแหน่งเพราะว่ามันแต่มันจะเชื่อเรื่องคุณไสยมนต์ดำพวกแขกนี่น่ากลัวสุดนะบอกไว้ก่อนนะยิ่งกว่าคนไทยนะบอกไว้ ครับผมนะครับในโชคชะตาดวงชะตานี้ใช่กลัวใครเสียที่ไหนเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มดวงชะตาจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดี นะขอทำนายว่าปีนี้ตกตำแหน่งชาลอตมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคแก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดานำพาซึ่งความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินเป็นเศรษฐีเงินล้าน ครับผมจะมีเทวดาเข้ามาปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด อย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม ใส่ตะกรุดไว้ก่อน นะครับศรัทธาหลวงพ่อจงมากนะหมอซันนี่ศรัทธาหลวงพ่อจง รูปหลวงพ่อจงนี่ติดเอาไว้เลยนะครับไหว้เช้าไหว้เย็นเลย นะครับศรัทธามากเนี่ยเลยเครื่องรางจะมาเรื่อยๆถ้าไม่ศรัทธาเครื่องรางไม่มา ครับ หากข้าพเจ้ามีบุญกุศลวาสนาลูกขอของดีของหลวงพ่อจงเลยเถิด หลวงพ่อจงครับ ขอของดี มาแล้วตะกรุด16ดอกโทรมาแล้ว อาจารย์ ผมมีตะกรุด16ดอกสภาพเยี่ยมเลย <laughs> เท่าไหร่ โอ้โหสะดุ้งเลย นะครับ มาสะดุ้งเลยแต่อันนี้ใครอยากได้พิมพ์มานะ 8,500 ครับรายได้ส่วนหนึ่งไปทำบุญวันๆไม่ทำอะไรหมอท่าน นั่งทำบุญอย่างเดียว ครับหมอดูต้องทำบุญหนักนะหมอท่านบอกให้นะ หมอดูต้องทำบุญหนักแล้วต้องเสกน้ำมนต์เป็นนะ ไม่เสกก็เสร็จเรียบร้อยโรงเรียนจีนแน่ นะต้องใช้มีดหมอเป็นไม่งั้นเรียบร้อยโรงเรียนจีน นี่ อันนี้พลังยังน้อยอยู่ ครับผม อันนี้ หลวงครูบาดงดีวัดท่าจำปี นะครับผมครูบาดงดีวัดท่าจำปี นะครับผมแต่จะมีอีกอันพลังเยอะมากต้องพลังแรงอ่ะเขาเรียกว่า มันต้องเป็น ต้องมีพลังต้องมีมวลสารที่เข้มขัง ถึงจะเอาอยู่นะเวลาหมอซันดูดวงกับคนไทยนะคุยกันอย่างเงี้ยเรื่องพวกนี้คุยกันรู้เรื่อง ครับแต่ไปคุยกับพวกแขกอะไรอย่างเงี้ยเขาจะไปคุยเรื่องผลึกอะไรของเขาไม่รู้เรื่องหินเรื่อง เพชรอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีพลังอะไรวิธีปราบของเขา แล้ว นะครับผมเดี๋ยวไปคุยกันเรื่องพวกนั้นเรื่องดวงเดี๋ยวเราดวงมันจะวนมาเรื่องจนได้อะวนมาตรงเรื่องนี้จนได้หมอซันก็พยายามเลี่ยงจะไม่แตะ แตะไม่ได้บางอย่างก็มีครู ครับเราก็ไม่ยุ่ง นะครับผมเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่แตะ ครูใครครูมันเราไม่ยุ่ง นะของแขกเขาก็มีเหมือนกัน ครับญี่ปุ่นก็มีนะบอกให้ญี่ปุ่นนี่แรงสุดๆนะบอกไว้ก่อนนะใครมาฟังญี่ปุ่น ญี่ปุ่นน่ารักแอนิเมะ <laughs> ไม่ใช่อย่างนั้นนะของจริงน่ากลัวมาก นะครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันมีจริงนะแต่ก็คุยกับคนไทยต้องนี่ตะกรุดหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกของจริงเนี่ยของครูบาอาจารย์ นะไม่มีใครเทียบเทียงได้ นะครับผมเทียบเคียง ได้นะครับผมด้วยบุญกุศลวาสนาของครูบาอาจารย์ นะครับผมก็รอดพ้นดวงชะตาครับสำคัญนะครับไม่มีอะไรที่จะเปลี่ยนดวงชะตาเราได้แล้วเราทำไงเราก็ต้องพึ่งครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์ช่วยผมด้วยครับ ขอของดีมาเสริมดวงชะตาผม ให้ดวงชะตาเปิดดวงชะตาก็เปิด นะครับผมครับท่านใดจะดูดวงกับหมอซันทักไลน์มานะ ซันนี่4289นะครับ1คำถาม200 บาท ส่งคลิปให้เห็นเฉพาะไพ่นะไพ่อันนี้ เนี่ยไพ่ไทยแบบเนี้ยนะหมอซันจะเปิดอันเนี้ย ทำไมถึงวางไว้ตรงนี้ไหมกองนี้มีอาถรรพ์ จับเล่นไม่ได้ นะครับหมอซันดูไปเรื่อยๆมันมีอาถรรพ์ นะครับมันมีแต่ว่ามันเป็นไพ่ที่แม่นที่สุดของหมอซัน ผมใช้กองอื่นก็ไม่แม่น เพราะว่าอันนี้เสกทั้งวันเสกทั้งวันมันเจอเรื่อยๆดูมาเป็น 10-20 ปีแล้วกองนี้ นะครับได้ของอาจารย์ท่านหนึ่งมานะครับไพ่กองนี้ ครับอาจารย์ชื่ออะไรจำไม่ได้แล้ว นะครับผม นะครับแล้วท่านใดจะดูดวงหมอซันนะครับผม200 บาทส่งคลิปให้ และถ้าอยากเห็นหน้าหมอซันแบบนี้หมอซันทำคลิปให้อย่างเงี้ย นะครับผม4 นาที400 8 นาที800ครับส่งคลิปให้นะจ๊ะเห็นหน้าหมอซันอย่างเงี้ยครับดูเป็นนาที นะครับผมครับท่านใดจะดูดวงทักไลน์มาซันนี่4289นะครับซัน S สิงคโปร์ UN ซันพระอาทิตย์นี่นะครับนี่ซันนี่นะพิมพ์ได้นะ4289ว่าหมอซัน ไม่ได้ทำโค้ดให้ นะครับผม นะครับซันนี่4289ทักไลน์มาครับ นะขอให้ท่านทุกท่านแช่มชื่น ราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีครับ สวัสดีครับ